อย่างที่บอกข่าวที่แล้วนะครับว่าผมเปลี่ยนกล้องนะครับได้ตัวใหม่มาก็เป็น Sony ZV-E10 นะครับแต่ว่าตอนนี้กล้องที่ใช้บันทึกอยู่เป็นตัวเดิมนะครับเป็น Sony ZV-1 ที่ใช้มานานแล้วนะครับตัวนี้มันเหมือนกับ ZV-1 เลยครับไส้ในเมนูวิธีการใช้วิธีการปรับเหมือนกันเลยแต่มันต่างกันตรงที่ว่าตัวนี้เซ็นเซอร์จะเป็นขนาด APS-C ZV-1 เนี่ยจะเป็นเซ็นเซอร์ 1 นิ้ว ตัวนี้ก็จะเซ็นเซอร์ใหญ่กว่านะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ เลนส์คิตที่เขาให้มาเป็น 16-50 ทั้งกล้องทั้งเลนส์เนี่ย Made in Thailand หมดเลยครับ ผมเห็นเวลาเขารีวิวต่างประเทศเนี่ยเขาเปิดให้เห็นเซ็นเซอร์กันอย่างนี้ตลอดเวลาเลยเขาไม่กลัวฝุ่นเลยเนาะ เอาให้ดูรอบๆก่อนคร่าวๆ เพราะว่าตัวนี้มันออกมานานมากแล้วนะครับ แต่ว่าผมเพิ่งซื้อมาไปเจอโปรโมชั่นเมื่อตอนวันที่ 2 ที่ 3 ธันวาคมนะครับ ร้าน Big Camera มันลดเหลือ 19,990 บาท จาก 25,990 บาทนะครับ ด้านข้างของตัวกล้องนะครับ จะมีช่องต่อต่างๆ ก็จะเป็นพอร์ต USB-C แล้วก็มีช่องหูฟังมาให้ด้วยไว้มอนิเตอร์เสียงนะครับ ส่วนข้างบนนี้แยกมาช่องเดียวโดดๆ ก็เป็นช่องเสียบไมค์ สีแดงแบบนี้ ซึ่งอันนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่าตรงนี้ดีนะ ตรงนี้มันเป็นแบบเปิดมาแล้วมันเป็นฝาแข็งๆแบบนี้ ก็จะไม่เกะกะเท่าไหร่ เราก็ไม่ค่อยได้ใช้ด้วย แต่ตรงนี้มันเป็นแบบเป็นพลาสติกที่เปิดมาแล้วมันไม่ได้เป็นฝา ก็ต้องง้างๆเงื้อๆนิดนึงนะครับ แล้วตรงนี้เป็นช่องแฟลชซึ่งเราก็เอาไว้เหน็บไมค์ shotgun เราได้ แล้วก็มีไมค์มีตัว Dead Cat ใส่ใน Hot Shoe ได้เหมือนกันนะครับ ใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะอยู่ตรงช่องไมค์พอดี แต่เห็นว่าไมค์ตรงนี้จะเป็นใหญ่กว่าตอนของ ZV-1 นะครับ แล้วชัดเจนกว่าเยอะเลย แต่ผมยังไม่ค่อยได้ใช้นะ ตอนนี้เพิ่งเริ่มเอามาใช้อัดคลิปถ่ายรูปลองดูอะไรเงี้ยครับ ด้านบนจะมีสวิตช์ อันนี้จะเป็นสวิตช์เปิดปิดเลยไม่ได้เป็นปุ่ม จะเป็น on off แบบนี้เลยนะครับ แล้วเวลาเปิดมาปุ๊บเลนส์คิตเนี่ยเขาก็จะยื่นออกมาอย่างนี้ ทีนี้พอเวลามันยื่นออกมาเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราเปิดทิ้งไว้นะครับ แล้วเรา ปิดฝาเขาเข้าไปแบบนี้ เลนส์เขาก็จะหุบเข้าไปเป็นเหมือน standby อันนี้คือกล้องเหมือนปิดอยู่ แต่ว่าตรงนี้มันจะยังไม่ได้ off ถ้าจะปิดจริงๆ คือเราต้อง off เลย ถ้าสมมุติว่าผมเปิด ขึ้นมา เขาก็จะกลับมาใช้งานต่อได้เลย มันก็สะดวกดีจอเนี่ยเท่ากัน 3 นิ้วเท่ากัน เป็นจอไม่ทัชเหมือนกัน คือทัชได้เฉพาะการโฟกัส แต่ไม่สามารถจะกดเลือกเมนูได้ ตัวนี้เนี่ยออกมาเมื่อตอนปี 2021 นะครับนี่ 2023 แล้วผมเพิ่งได้ซื้อด้วยราคาอันเหมาะสม แล้วก็ช่วงก่อนหน้านี้อยากจะเปลี่ยนเป็น Osmo Pocket 3 นะครับ ไปเห็นโฆษณาเห็นอะไรเขาแล้วแบบว่าน่าสนใจมากเลย แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันหาไม่ได้เลยบ้านเราแบบไปถามมานะครับ คิวต้องเป็นปีหน้านู่นเลย เราก็ไม่ได้อยากรอนะครับ แล้วอันเนี้ยมันลดราคามาถูกกว่า Osmo Pocket อีก แล้วประเด็นสำคัญคือมันมีเหตุให้เราอยากซื้ออยู่ครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อไป ถัดมาด้านบนก็จะเป็นเหมือนกับ ZV-1 เลยครับ มีปุ่มชัตเตอร์อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีปุ่มอัดวิดีโอแยกกันนะครับ ตรงนี้เป็นแป้นหมุนเอาไว้ปรับค่าพวกรูรับแสงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราจะเซตนะครับ แต่ค่า default เนี่ยจะอยู่ที่การปรับ speed ปรับโหมดอะไรแล้วแต่ที่เราเลือกพวก detail ลึกๆเนี่ยผมข้ามๆไปนะ วันนี้อยากจะพูดถึงอะไรที่มันกว้างๆแล้วก็เกี่ยวกับตัวเรามากกว่า แต่นี้แนะนำตัวกล้องให้ฟังนิดนึง แล้วก็ตรงนี้เป็นตัวเลือกโหมด ก็จะมี 3 โหมดใหญ่ๆ ก็เป็นภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว แล้วก็เป็นโหมดที่เราตั้งไว้ อันนี้ S and Q เนี่ยผมตั้งไว้ที่เป็นวิดีโอ frame rate สูง ซึ่งไม่ค่อยได้ใช้ส่วนใหญ่ก็จะใช้เปลี่ยนแค่ภาพนิ่งกับภาพเคลื่อนไหว รายละเอียดของภาพนิ่งกับภาพเคลื่อนไหวเนี่ยเราก็ไปเปลี่ยนได้ที่ฟังก์ชันครับ แล้วจะมีให้เลือกตรงนี้ โหมดของกล้อง S P A V Auto หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอยู่ในฟังก์ชันหมดเลย ด้านหลัง ปุ่มด้านหลัง control คล้ายกันเลยครับ แต่จะมีต่างหน่อยก็คือเมนูจะมาอยู่บนนี้แทน ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยไม่ถนัดเพราะมันเผลอไปโดน เราถือไม่ถนัดนะครับ layout มันเปลี่ยนไปอ่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือตรงเนี้ยเขาจะมี zoom in zoom out ของเลนส์ให้ เลนส์คิดเป็นเลนส์ไฟฟ้านะครับ สามารถซูมได้เป็นด้วยตัวนี้ แล้วก็สามารถซูมตรงเลนส์ได้ด้วย เลนส์คิดอันเนี้ยผมว่ามันโอเคนะ ขนาดของเลนส์เนี่ยครับ 16 มิลลิเมตรถึง 50 มิลลิเมตร 16 50 ความกว้างรูรับแสงกว้างสุดที่ 3.5 กว้างสุดของการซูมก็จะเป็น 5.6 นะครับ ก็คือมันจะไม่ได้เป็น 3.5 ตลอดช่วง พอมันซูมเข้าไปเนี่ย มันก็จะโดนหดลงอยู่ที่ 5.6 ใช้อยู่เนี่ยมันก็โอเคนะ แล้วก็ด้านข้างนี้ไม่มีอะไรเลยครับ มีตรงนี้มี grip แล้วหน้าตาดูแบบมันก็ดูเรียบๆดีนะครับ เป็นกล้องเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นพลาสติก เนื้อของมันเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของพลาสติก ถือได้ถนัดมือประมาณนึง หลังจากนี้เนี่ยผมก็ซื้ออุปกรณ์เสริมมาพอสมควรครับ มีทั้ง grip มีทั้งเลนส์มือหมุนอีกตัวหนึ่งเอาไว้ถ่ายรูปนะครับ ไว้พูดต่อไปในคลิปข้างหน้า วันนี้เราพูดถึงอุปกรณ์กล้องรวมๆก่อน ด้านล่างก็มีที่ใส่กับขาตั้งอยู่ตรงนี้ไม่เกะกะ ฝาแบตช่องแบตแบตเตอรี่เป็นแบบนี้ครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เสริมอีกอันหนึ่งที่ผมซื้อ อันนี้เป็นแบตยี่ห้อ King มาเนี่ยยี่ห้อนี้ King มา เดี๋ยวเอาแบตโซนี่ให้ดูดีกว่าอันนี้เป็นแบตโซนี่ แบตโซนี่จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ผมใช้แบตของ OEM Third Party เพราะว่าราคาไม่แพงแล้วใช้ได้เหมือนกัน คือกล้องพวกนี้แบตมันจะไม่ค่อยนานเท่าไหร่ เพราะเนี่ยมันก็ก้อนแค่นี้เอง ตรงช่องแบตเนี่ย ก็จะมีช่องใส่การ์ด อันนี้เป็นจุดสังเกต เวลาเอาการ์ดออกค่อนข้างจะ หยิบยากนิดนึง ต้องคีบออกมาประมาณอย่างเงี้ยผมยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ยังเพิ่งเริ่มใช้ ตรงนี้เป็นที่กด เพื่อเอาเลนส์ออก อันหนึ่งที่ผมชอบก็คือเสียงชัตเตอร์ แล้วมันก็สามารถยิงรัวได้ 11 เฟรม per second สำหรับ Mechanical Shutter Electronic Shutter ก็คือจะไม่มีการไม่ได้เป็นกลไกอะครับ จะเป็นชัตเตอร์เหมือนมือถืออะแต่ว่าถ้าเป็น Mechanical เนี่ยเขาจะมีการสะบัดปึ๊ดๆของม่านชัตเตอร์ ซึ่งอันนี้รัวได้ 11 เฟรม per second ซึ่ง ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ แต่โชว์รัวให้ดูแล้วกัน เขารัวมันมาก ก็ถือว่ามันก็เป็นกล้องที่เป็นภาพนิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นตัวนี้ให้ดูจาก ZV-1 ตัวแรกเลยที่ผมใช้ซื้อมานานมากแล้ว มาเป็นตัวนี้นะครับ รอแป๊บ ตอนนี้เปลี่ยนเป็น ZV-E10 แล้ว ZV-1 มาอยู่ในมือ พอดีว่าผมอัดตอนเย็นนะแสงมันก็เริ่ม drop ลงเรื่อยๆ แล้วพอเปลี่ยนมาเป็น ZV-E10 เนี่ย ด้วยรูรับแสงเขาแค่ 3.5 เขาไม่ได้ถึง 1.8 อ่ะ มันก็อาจจะมี drop บ้าง ตอนนี้speed shutter อยู่ที่ 1:30 ถ้าผม drop ไปมากกว่านี้เนี่ย เฟรมมันจะกระตุกกระตุกและเพิ่มดัน ISO มาแล้ว 1,600 ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าผมว่ามันก็สูงสุดแล้วแหละ สำหรับตอนนี้มันก็กำลังดีเพราะถ้าดันไปมากกว่านี้ภาพอาจจะแตกได้อะไรแบบนี้ครับ ก็พวกนี้มันแล้วแต่เราแล้วแต่เราชอบแล้วแต่เรา setting เลยนะครับ โหมดที่ผมใช้ก็จะเป็น โหมด S เหมือนกันเหมือนกับตัวนี้ เวลาถ่ายกดอัดนะครับ ZV-E10 มีไฟสีแดงขึ้น เหมือน Sony ZV-1 เหมือนกัน แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือเขาจะมีเฟรมเนี่ยครับเขาจะมีกรอบให้เราเห็น อย่างตอนนี้อันนี้ผมก็ถ่ายไว้อยู่ เขาจะไม่มีกรอบแต่จะมีแค่จุดแดงๆให้เห็นว่าบันทึกอยู่ อันนึงที่ตัวนี้ดีกว่า ZV-E10 ก็คือเรื่องของการสั่น อันนี้มันจะมีการสั่นในตัว เวลาที่มันเป็น 24 แล้วเลือก Active เนี่ย มันจะถูก crop ไปไม่เยอะมากนะครับ แล้วจะถือว่าเป็นการสั่นที่ใช้งานได้โอเค แต่ อย่างที่บอกคราวที่แล้วว่ามันก็ vlog ค่อนข้างยากเหมือนกัน เพราะว่ามันแคบกว่า แต่ทีเนี้ย ZV-E10 เนี่ยผมยังไม่เคยเอาไป vlog นะ เพราะว่าระยะมันคือ 16 ก็จริง แต่เวลาเราเลือกเป็น Active อะ สำหรับเลนส์ตัวนี้นะครับเขาสามารถ เลือกกันสั่นเป็น Active เป็น Standard ได้ Standard ก็คือตัวเลนส์เนี่ยมันมีระบบ OSS ถ้าเราใช้เลนส์ Sony เลนส์ที่มี Auto Focus แล้วมีคำว่า OSS Optical Steady Shot มันจะเปิดกันสั่นแบบ Standard ได้ แต่ถ้าเราเปิด Active มันจะเป็นการดิจิตอลเป็น crop เอานะครับ ทีนี้พอมัน crop มันก็จะ crop เผื่อเยอะ ไอ้หน้าผมที่เฟรมที่เห็นอยู่อย่างเงี้ย มีเท่านี้ถ้าผมเปิดมันก็จะเหลือเท่านี้ เดี๋ยวลองเปิดให้ดู เหลือเท่านี้เลย ผมนั่งที่เดิมทุกอย่างอยู่ที่เดิมหมด แต่เลือกเป็น Active เขาก็จะ crop เพราะเผื่อมันจะเผื่อไว้เยอะมาก ถ้าเราเอามาเดิน vlog เนี่ย คือแขนเราต้องยาวมาก หรือไม่งั้นเราก็คงต้องใช้ไม้เซลฟี่หรือขาของเขาหรือขาเซลฟี่หรือ ตัว gimbal หรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่งานที่เราจะใช้ โอเค เมื่อกี้ตั้งผิด คืออันนี้ผมกด คือกล้องรุ่น 2 อันนี้ครับเขาจะมีระบบที่เรียกว่า defocus ไอคอนรูปคนกับรูปที่เป็นสามเหลี่ยมกันก็คือภูเขาอะ ถ้ากดอันนี้กล้องเนี่ยมันจะตั้งเป็นรูรับแสงที่กว้างสุดเพื่อให้หลังมันเบลอแต่พอมันเป็นเลนส์ตัวนี้นะครับ ZV-E10 เนี่ยอีกอันนึงคือเอาเข้าใกล้ โฟกัสไม่ค่อยมี macro ไม่ได้เหมือนกับตัวนี้มันก็จะมีอะไรที่มันคนละอย่างมันก็ไม่ได้หมายความว่าตัวใหญ่กว่าแล้วจะดีกว่า ตัวนี้ตัวเล็กมันก็มีบางอย่างที่ตอบโจทย์เรามากกว่ามันก็คงไม่เรียกว่าดีกว่าหรือแย่กว่าอะไรพวกนี้หรอกนะครับอยู่ที่เราใช้อีกอันนึงที่ต่างกันก็คือเรื่องของเนื้อพลาสติกตัวนี้ผมชอบเนื้อตัวนี้มากกว่ามันจะเป็นเหมือนดูแข็งแรงดูหนาๆหน่อยมันดูเป็นแบบกล้องอะแต่ body อันนี้ดู firm กว่าอันนั้นดูเป็นพลาสติกอะดูเป็นพลาสติกแต่มันก็มีข้อดีก็คือมันก็จะเบาแล้วมันก็เลยราคาไม่ได้แพงมากทีนี้ถามว่าอะไรทำให้ผมซื้อตัวนี้มาใช้นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือผมมาชอบถ่ายภาพทั้งภาพนิ่งและวิดีโอกล้องถ่ายภาพนิ่งเราเนี่ยที่ใช้ Ricoh GR3 เนี่ยล่าสุดขายต่อหลานไปครับวัยรุ่นเขากำลังฮิตแล้ววันนั้นเขามาถามเราก็บอกเอ้ยเราใช้อยู่เอาไปใช้ต่อไหมเราก็เลยปล่อยให้เขาราคาคุ้มค่ามากแล้วก็ให้เขาไปได้ลองใช้ลองอะไรไปเขาก็สนใจเขาก็ซื้อไปใช้ต่อเลยทีนี้เราก็ตอนแรกว่าจะมีแค่ตัวนี้เรื่องของการถ่ายภาพนิ่งเนี่ยผมได้ค้นพบว่าถ้าคุณถ่าย RAW ไฟล์ RAW เนี่ยครับแล้วเอาไปเข้า Lightroom เนี่ยอยากได้เป็นโทนไหนเป็นฟิล์มแบบไหนเนี่ยคุณแต่งได้เต็มที่เลยใส่โปรไฟล์ใส่ฟิลเตอร์ใส่ preset ใส่อะไรให้มันเป็นไปแบบที่เราอยากได้ได้หมดเลยครับมันไม่ fix อีกแล้วว่าไอ้กล้องอันนี้โทนแบบนี้อยากได้โทนฟิล์มไหนโทน Leica โทนอะไรแต่ง edit ได้หมดเลยเราก็เลยรู้สึกว่าอันนี้ก็ถ่าย RAW ได้เราก็เลยเอาไปใช้ ลองเอาไปถ่ายภาพนิ่งแต่ด้วยความที่เขาตัวเล็กและเซ็นเซอร์เล็กแล้วก็ตัวเลนส์เนี่ยมันทำให้เรานึกถึงมันยังมีระยะที่ผมยังอยากได้อยู่ก็คือ35มิลลิเมตรก็เลยต้องมาใช้ APS-C อีกทีครับแล้วจังหวะตัวนี้มาพอดีก็เลยซื้อมาใช้พร้อมกับไปเจอเลนส์มือหมุนตัวนี้ เดี๋ยววันหน้าจะทำรีวิวต่างหากเป็น TT Artisan นะครับเป็นเลนส์จีนมือหมุนเทียบเท่า 37.5 มิลลิเมตรมันคือ 25 มิลลิเมตร f2 เป็น Sony E-mount ซื้อมาประมาณ 2,000 บาทถ้วนนะครับจาก NocNoc มันมีเซลล์อยู่พอดีคือเป็นเลนส์ที่คุ้มค่าแล้วก็ราคาถูกมากแล้วเป็นเลนส์โลหะเดี๋ยวไว้พูดถึงแล้วก็พวกอุปกรณ์เสริมอะไรที่ใช้อยู่กับกล้องตัวนี้จะเอามาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งที่หลังนะครับผมมานึกถึงสิ่งที่ผมอยากจะได้ปลายทางสุดท้ายภาพที่ผมอยากจะได้ความรู้สึกของภาพที่อยากจะได้แล้วเราก็จะต้องไม่ทิ้งเรื่องของวิดีโอซึ่งตัวนี้เขาก็ทำมาเป็นวิดีโอได้ดี ราคาก็ 20,000 เองสำหรับเรื่องของราคาตอนนี้ผมรู้แล้วว่ากล้องหรืออุปกรณ์ที่ผมใช้เนี่ยใช้อยู่แถวๆเนี้ย 20,000 บวกลบแถวๆเนี้ยครับไม่เกิน 30,000 อ่ะ คุ้ม เพราะว่ากล้องอ่ะพอราคามันประมาณนี้เราก็จะใช้งานมันได้เต็มที่เราจะไม่ต้องมาแบบโอบอุ้มทนุถนอมอะไรมากด้วยความที่เรารู้สึกว่ามันเป็นอุปกรณ์ราคาแพงมันคืออุปกรณ์ทำงานอุปกรณ์ใช้งานมันก็สร้างงานสร้างอะไรให้กับเราได้แล้วมันก็ตอบโจทย์เรา ได้เหมือนกันในยุคนี้ที่อุปกรณ์มันมีเยอะแยะเต็มไปหมดขนาดนี้แล้วรู้แล้วว่าสุดท้ายเราก็คงใช้เป็น APS-C เพราะว่าเราไม่ต้องการที่จะแบกเยอะอยากได้ A7C อยู่เหมือนกันครับที่เป็น Full Frame ของ Sony เนี่ย ก็จะราคาบวกขึ้นไปอีกเป็น 4-5 หมื่น 6 หมื่นถ้าของใหม่ ซึ่งก็หนักหน่วงไป เราก็เอาเท่านี้ครับเอาเท่าที่เราสะดวกเอาเท่าที่เราเอามาใช้งานได้ตอนต่อไปนะครับจะพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์เสริมที่ผมใช้กับ กล้อง Sony ZV-E10 ตัวนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจไว้ได้นะครับทำแบบนี้เรื่อยๆนะครับติดตามได้ครับมีtonkza .com มีเพจต้องซ่านะครับสงสัยอะไรหรือจะพูดคุยอะไรคอมเมนต์มาได้เลยครับผมตามอ่านตามตอบอยู่นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับแล้วพบกันใหม่ครับ